การที่คุณจบปวช แล้วก็ไปต่อมหาลัยเนาะแล้วก็เจอว่าเขาต้องปูพื้นฐานเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าอาจารย์เข้าใจว่า เขาต้องสร้างมาตรฐานความรู้ให้กับเพื่อนๆคุณอะให้กับเพื่อนร่วมชั้นคุณให้ทุกคนเนี่ยมีมีมาตรฐานมีพื้นฐานที่เท่ากันเนาะก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่เนื้อหาที่มันซับซ้อนขึ้นในชั้นปีต่อๆไปนะครับดังนั้นเนื้อหาในชั้นปีที่หนึ่งที่คุณเจอมันก็เลย มันก็เลยเป็นการเรียนแบบที่คุณเจอนะครับแต่มันก็ไม่ใช่การเรียนแบบเดิมนะมันมันเป็นการเรียนคิดซะว่ามันเป็นการเรียนเพื่อเสริมรากฐานทางทฤษฎีแล้วก็แนวคิดเนาะซึ่งมันจำเป็นสำหรับทั้งการเรียนในชั้นปีต่อๆไปแล้วก็การทำงานในอนาคตด้วย พอหลังจากปีหนึ่งไปแล้วน่ะโห คุณคอยดูเถิดเนื้อหามันจะเข้มข้นขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยเนาะจากการที่สอนอย่างกรณีที่คุณเจอเนี่ยอาจารย์สอนวิธีทำเนาะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสอนวิธีคิดและในปีต่อไปเนาะ คิดที่มันซับซ้อนขึ้นอาจจะคิดเชิงกลยุทธ์มีการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือการสร้างสรรค์ผลงานเชิงปรัชญาก็เป็นไปได้แล้วแต่ว่าคุณเรียนสาขาอะไรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คุณยังไม่เคยได้เรียนในระดับปวชแน่นอนนะครับแล้วก็นี่แหละจะเป็นจุดที่คุณจะไม่ต้องไปเรียนพื้นฐานแล้วนะครับดังนั้นในระหว่างนี้อาจารย์ก็รออยากจะชวนให้คุณน่ะได้ลองเปลี่ยนมุมมองแล้วกันอย่าไปมองว่านี่เป็นการ เรียนซ้ำลองลองมองว่าเออมันเป็นช่วงเวลาพิเศษเนาะที่คุณจะได้มีโอกาสทบทวนพื้นฐานให้มันแม่นยำยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือไปกับการพัฒนาทักษะที่สูงขึ้นอย่าคิดว่ามันง่ายจนเราละเลยเนาะลองแบบเฮ้ยถ้ามันง่ายเราต้องทำให้ได้ทั้งหมดหรือทำได้ดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนาะหรือคุณจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลงานส่วนตัวก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่างานมันใช้ความรู้พื้นฐานอ่ะแล้วคุณก็ทำเสร็จไวเหลือเกินจนมีเวลาเหลือก็เออเนี่ยไปรับงานฟรีแลนซ์ก็ได้เนาะไปเข้าร่วมการแข่งขันหรือจะเป็นพี่เลี้ยงให้เพื่อนก็ได้นะครับหรือใช้ใช้เวลาศึกษาทักษะใหม่ๆที่คุณสนใจเพิ่มเติมก็ได้นะการที่คุณมีพื้นฐานแน่นอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนการเทียบโอนรายวิชาเพราะว่าคุณไม่อยากเรียนพื้นฐานเนี่ยมันก็ทำได้นะอาจารย์คิดว่าทำได้ในแง่ที่คุณลองไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณดูนะครับว่า มันทำได้หรือเปล่าแต่ก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องได้นะครับอืม เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการได้เข้าไปคุยกับอาจารย์ก็จะทำให้คุณอาจจะได้ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพให้อาจารย์ท่านได้เห็นเนาะแล้วก็อาจารย์ท่านก็อาจจะมีคำแนะนำดีๆให้คุณในการลงเรียนวิชาพิเศษไหมหรือไปร่วมโปรเจกต์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์สนับสนุนให้ลองไปคุยแต่ก็อย่าไปคาดหวังว่าจะได้อย่างที่เราต้องการนะครับอ่ะมาถึงความรู้สึกหมดไฟในสถานการณ์แบบนี้หลายคนเป็นหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นแต่ว่าหลายคนต่างก็ใช้เวลาในช่วงแบบนี้พัฒนาตัวเอง บางคนมี portfolio ที่โดดเด่นแล้วก็เจ๋งมากๆเลยเพราะว่าใช้ช่วงนี้แหละในการเก็บพอร์ตนะครับ แล้วก็พอพอยังเรียนไม่จบบางทีพอร์ตเจ๋งมากก็มีนะครับ ท้ายที่สุดครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดว่าเรากำลังเสียเวลาน่าเบื่อหมดไฟไปเป็นใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงมากกว่านะครับ คำถามคือนะครับคำถามช่วงสุดท้ายถ้าเราไม่อยากให้เกิดความรู้สึกว่าเรียนง่ายเกินไปแล้วก็เสียเวลาเกินไปอย่างที่พี่เขาหรือเพื่อนเราถามมาเนี่ยเราควรจะทำยังไงก่อนเข้าเรียนมากที่สุดนะครับ กอไก่อ่ะให้เราไปหาข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบหลักสูตรของสถานที่ที่เราจะไปเข้าเรียนเนาะเอออย่างละเอียดเลยก่อนตัดสินใจเข้าเรียนขอไข่ให้เราไปลงเรียนวิชาพื้นฐานก่อนแล้วค่อยหารือกับอาจารย์ที่หลังเพื่อขอทำโปรเจกต์ที่ยากขึ้นหรือขอซิ่วขอเปลี่ยน ขอโอนวิชานะครับคอควายก็ใช้ช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเนื้อหาง่ายเกินไปไปฝึกฝนทักษะเพิ่มเติมเพื่อรับงานฟรีแลนซ์นะครับหรืององูก็ แนะนำให้มหาลัยเขาจัดทำหลักสูตรพิเศษสำหรับนักศึกษาที่มีพื้นฐานจากหลายอาชีวะนะครับโดยเฉพาะอ่ะลองตอบกันมาดูครับว่า น่าจะเป็นแบบไหนลองโหวตมาก็ได้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน